วิ่งคบเพลิงนะคะ เด็กชายพริตนะคะอภิวัตอัมภัยนะคะ ชื่อเล่นว่าภูผานั่นเองนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2554 อายุ 12 ปีนะคะ บิดานายสุริยาอภิวัตอัมภัย มารดานะคะ นางเย็นจิตอภิวัตอัมภัยนะคะภูมิลำเนานะคะ อยู่ที่ตำบลหินลาดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ประวัติการศึกษา เข้าศึกษาที่โรงเรียนประโคนชัยวิทยาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลนะคะ ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1โรงเรียนประโคนชัยวิทยาค่ะ สำหรับประวัตินักกีฬาฟุตบอลนะคะ เด็กชายพริตอภิวัตอัมภัยป 6/1 โรงเรียนประโคนชัยวิทยา ปี 2562 อายุ 8 ปี ชนะเลิศรุ่นอายุ 8 ปี รายการย่าโมครับ จังหวัดนครราชสีมา จากทีมบ้านกรวดอะคาเดมี่ แชมป์ฟุตบอลรุ่นป .1 ถึง 3 กีฬากลุ่มตาจ่ายเกม โรงเรียนประโคนชัยวิทยา รองชนะเลิศอันดับ 1 อายุ 8 ปี รายการโดดเด่นครับ ชิงถ้วยเทิดศักดิ์มั่นใจ จังหวัดนครราชสีมา รองชนะเลิศอันดับ 2 รุ่นอายุ 8 ปี รายการชายแดนครับอำเภอบ้านกรวดค่ะสำหรับปี 2565 นะคะ ในอายุ 11 ปี ชนะเลิศรายการโปรเจกต์ครับครั้งที่ 1 อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด ชนะเลิศรายการ OCG ครับครั้งที่ 1 จังหวัดบุรีรัมย์ รองชนะเลิศอันดับ 1 รายการโปรเจกต์ครับครั้งที่ 2 อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด ปี 2566 รองชนะเลิศอันดับ 2 รายการสีสว่างครับครั้งที่ 1 ร่วมเข้าฝึกซ้อมกับทีมเมืองทองอะคาเดมี่เป็นเวลา 1 เดือนและมีโอกาสได้เข้าฝึกสอน ในตำแหน่งผู้รักษาประตูกับทีมนะคะที่ทำให้กับบุรีรัมย์นะคะชนะเลิศฟุตบอลรุ่นอายุชั้นป .4 ถึง 6 กีฬาสีโรงเรียนประโคนชัยวิทยา
นักเรียนคะยืนช้างชูขึ้นด้วยค่ะ
ชนะเลิศฟุตบอลรุ่นอายุ 2 ปีทีมเจ้าภาพอะคาเดมี่และชนะเลิศรายการชายแดนครั้งที่ 10 ปีที่ 3จากทีมหนองไม้งามค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงของเราในการเกมครั้งที่ 10 ปี 2566 ครับ นี่เลยครับ สัญลักษณ์ของการเริ่มทำการแข่งขัน กีฬาจุดคบเพลิงนะครับ ที่กระถางคบเพลิงทางด้านทิศเหนือ สองคบเพลิงได้ เริ่ม ช่วงนะครับส่งสัญญาณว่ากีฬาตาจ่ายเกมเริ่มทำการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับ ปีนี้2 ครั้งนะครับหลังจากที่ห่างเหินมาเป็นปีที่ 4 นะครับปีนี้เป็นครั้งที่ 10 เพราะว่า2 ปีครั้งเพราะเราหยุดในช่วงของ ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ2 ปีที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำการแข่งขันในครั้งที่ 9 ปี 2562 ปีนี้ 66 ทิ้งช่วงมาพอสมควรนะครับ หลายท่านบอกเอ๊ะทำไม